นะครับใครจะไม่คิดหรอกแต่ไอ้คนที่ว่ามันไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานมันไง นะครับไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานมันก็คิดว่าเป็นหมูตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นหมาตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะนะครับมันไม่ได้คิดอ่ะ ไม่ได้คิดเหมือนจำเลยเนี่ย นะครับพอมาถึงเรื่องมันให้จำเลยแก้ นะครับมันให้จำเลยแก้ตัวให้จำเลยจัดการปัญหาเองหมดอ่ะนะครับเห็นไหมล่ะเขาถึงไปเจอจำเลยเดินเศร้าเป็นที่เป็นที่อ่ะ นะครับตายหาแล้วมันต้องคิดหนักนะครับเห็นไหมล่ะนะครับทำเลยจำเลยมันคิดไม่หนักล่ะ นะครับเศร้าหมองเดินไปนะครับตายหาแล้วนะครับเออแล้วกูจะทำยังไงเนี่ยนะครับเด็กอาจจะอยู่ใต้สะพานก็ได้จู่ตอนนั้นนะแล้วกูจะเอาไปยังไงมายังไงวะนะครับเออนะครับตายหาแล้ว นะครับเออนะครับถ้าสมมติว่ากูอุ้มไปตอนนี้ล่ะนะครับแล้วมันนะครับดูอวัยวะเพศเด็กแล้วนะครับมันเอาอะไรไปทำกับเขานะครับถ้าเด็กบอกว่าไปกับลุงกับป้าล่ะนะครับมันตายเลยนะครับ นะครับยุ่งตายหานะครับปัญหามันจะเกิดแล้วก็ความอายก็จะเกิดนะครับอาจจะโดนคดีด้วยนี่นะครับยิ่งคนในหมู่บ้านมีคดีเรื่องกับเด็กด้วย นะครับเออมันถึงขั้นติดคุกมันก็อายไงนะครับตอนแรกอ่ะมันก็เลยนะครับกะจะว่าอืมนะครับมานะครับเอาเป็นเอาไปนะครับมันใจเกินร้อยนี่นะครับเออมันใจเกินร้อยเนี่ยคนเนี่ยนะครับนะขนาดเมียคนก่อนมันนะเห็นไหมล่ะนะครับมั่นหมายกันไว้แล้วมันยังทิ้งได้อะนะครับมันก็ใจเกินร้อยว่าเสี่ยงเอานะครับมันก็เสี่ยงเอานั่นแหละ นะครับมันก็เสี่ยงกันเอานะครับเห็นไหมมันก็เลยทำแบบนี้ไง นะครับเหมือนให้เด็กมันหลงป่าไปเลยนะครับเห็นไหม นะครับเอาไปปล่อยบนเขานู่นน่ะนะครับเออเอาเด็กไปปล่อยบนเขาอ่ะ นะครับเออแล้วมันก็ต้องนะครับติดต่อกลุ่มมันมันต้องมีคนเฝ้าด้วยนะนะครับวันแรกเห็นไหมมันไปร้องห่มร้องไห้นะครับเหมือนช่องจันสีเห็นไหมช่องจันสีเขาพูดว่านะครับคนเราบางทีถ้าคนในพื้นที่นะครับเห็นไหมนะครับถ้ามันไปเจอแบบนั้นนะครับเห็นไหมล่ะเออมันจะไปบอกว่าคนเขาลักพาตัวมาได้ยังไง นะครับเนี่ยเอาเด็กมานะครับมาปอเอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะร้องห่มร้องไห้นะครับว่ามีคนอ่าอะไรนะครับอุ้มมานะครับคงอาหารคงหมดตาย อาหารคงหมดนะทำให้เด็กอดอาหารตายอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมล่ะร้องห่มร้องไห้ นะครับนอนเปลือยกายอยู่อย่างนั้นน่ะนะครับแล้วคนที่เอาเด็กมาขึ้นมาไว้ข้างบนน่ะแล้วมันนั่งเฝ้าเนี่ยนะครับอาหารหมดให้เด็กตายเนี่ยนะครับมันหมายความว่ายังไงล่ะครับเห็นไหมล่ะแล้วเขาเอาขึ้นไปเพื่ออะไรล่ะครับจุดประสงค์ของที่เขาไปนั่งเฝ้าด้วยน่ะนะครับมันเป็นจุดประสงค์อะไรล่ะ นะครับนั่นน่ะมันไม่มีจุดประสงค์นะครับเห็นไหมล่ะมันจึงเป็นถูกแล้วก็นะครับมันมันก็สงสัยนะครับแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่ามีคนอื่นอุ้มขึ้นมาเห็นไหมถ้าอุ้มขึ้นมาแล้วนะครับเขาเอาขึ้นมาทำไม นะครับเออนี่แหละนะครับคำถามของจำเลยนะครับจากปากของเจ้าหน้าที่มันก็เข้าคิดในใจเอ๊ะนะครับจำเลยมันพูดอย่างนั้นแล้วใครอุ้มขึ้นมาวะ นะครับเออมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบปีนะครับมานั่งเฝ้าบอกให้สกัดจับตรงนั้นตรงนี้นะครับเออนะครับช่องจันสีเขาบอกว่าพูดภาษาไทยป้อเลยเห็นไหมอ่ะเออลุงบางคนก็เพิ่งจะสังเกต นะครับเนาะเออช่องจันสีเขาก็สังเกตนะครับเออมันน่าจะเป็นภาษาท้องถิ่นหรือเป็นภาษาอีสาน นะครับเพราะคนมันตกใจไงนะครับมันต้องพูดภาษาท้องถิ่นไว้ก่อน นะครับเออนั่นแหละนะครับมันต้องพูดพูดภาษาท้องถิ่นไว้ก่อนนะครับแล้วทำไมนะครับไอ้กลุ่มพวกนั้นน่ะเห็นไหมล่ะนะครับเขาก็ต้องคิดนะครับแล้วทำไมกลุ่มพวกนั้นมันต้องเอามา เอาน้องขึ้นมาวางไว้ข้างบนนะครับมากักตัวน้องไว้นะครับจนหมดอาหารไม่ให้ จนหมดอาหารน้องไม่ได้กินอาหารแล้ว ไอ้พวกนั้นมันได้กินนะครับมันก็ไม่ได้กินเหมือนกันเนี่ยนะครับถ้าหมดอาหารตายอ่ะ นะครับเออถ้าไม่มีอาหารน้องคนหมดอาหารคงหมดอาหารให้น้องกินน่ะนะครับเออคงหมดอาหารให้น้องกินนะครับแล้วก็ปล่อยให้น้องตาย นะครับเออแล้วมันก็มันนั่งเฝ้าแล้วมันก็หนีไปซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลน่ะ นะครับซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลนะครับเออนะทั้งที่ว่าน้องนอนเปลือยกายอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วทำไมจำเลยมันไม่คิดอย่างอื่นก่อนล่ะ นะครับเออถ้าเราเราเห็นเห็นนั่นท่านแล้วมันมาคิดทีหลังนะครับตอนที่ไปออกช่องของนะครับอ่านะครับของพี่หนุ่มกรรชัยเห็นไหมล่ะนะครับออกไปออกช่องพี่หนุ่มกรรชัยนะครับเอ่อพอไปออกช่องพี่หนุ่มกรรชัยบอกว่าเห็นนะอวัยวะเพศน้องบวมเป่งอยู่ไงน้องต้องโดนล่วงละเมิดทางเพศนะร้องไห้ น้องโดนละเมิดทางเพศ เห็นไหมล่ะนะครับมันหน้าบักกอกตดหน้าผากสักกำหนอม นะครับนะนะครับมันไส้จริงๆนะครับเออ